สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ดูในช่อง Camps นะครับเราก็เป็นตัวแทนของ Gamer วัยผู้ใหญ่ก็อยากจะแชร์ความรู้สึกของเกมในวัยผู้ใหญ่ให้ผู้ที่สนใจได้ฟังกันนะครับผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ในตอนนี้ที่ได้เครื่อง Playstation 4 เนี่ยเป็นเจ้าของอาจจะรู้สึกเหมือนเราในคลิปนี้ก็ได้นะครับหรือเด็กๆที่ตอนนี้ยังมีเวลาเล่นเกมอยู่อย่างเมามันโคตรๆเลยซึ่งยังไม่รู้ว่าผู้ใหญ่อย่างเรากลับมีเวลาเล่นเกมน้อยกว่าแต่ก่อนมากครับเว้นแต่ว่าผู้ใหญ่คนนั้นเขาทำอาชีพเกี่ยวกับเกม <laughs> คลิปนี้เราจะกล่าวถึงอุปสรรคการเล่นเกมของผู้ใหญ่กันครับมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เวลาเล่นส่วนใหญ่หมดไปกับการทำงาน <laughs> เป็นเรื่องปกติไปแล้วที่วัยผู้ใหญ่คือวัยทำงานของหลายๆคนครับบางคนเป็นลูกจ้างบางคนเป็นเจ้าของกิจการหรือทำอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่มีเหมือนกันของวัยผู้ใหญ่คือเวลาทำงานกลับเยอะกว่าเวลาพัก <laughs> ตอนเด็กๆเราก็จะมีเวลาแค่เวลาเรียนเท่านั้นก็ไม่ได้คิดเรื่องทำงานไงเรียนก็เรียนแค่5วันบางทีก็เป็นเด็กเลวโดดเรียนเล่นเกม <laughs> ยอมหักคะแนนก็ได้แต่ในวันทำงานเพียงแค่มาสายก็โดนตักเตือนโดนหักเงินแล้วครับหรือโดนติดประวัติที่ไม่ดีและก็ไม่ใช่แค่ชั่วโมงทำงานที่เยอะกว่าชั่วโมงเรียนครับถ้าเกิดทำงานในเมืองใหญ่แล้วก็ต้องทนรถติดกลับบ้านเป็นชั่วโมงและเวลาว่างของคนเรามันก็เสียไปแล้วครับมันก็กลายเป็นอุปสรรคที่ชาวผู้ใหญ่อย่างเราก็ต้องทนอีกแล้วแล้วยังไม่พออีกอ่ะบางคนก็ทำงาน2งานควบคู่กันไปตอนเช้าเป็นพนักงานประจำตอนเย็นก็ทำงานกลางคืนหรือขายพวกสินค้าออนไลน์หรือผลิตคลิป YouTube ซึ่งเราก็คือหนึ่งในนั้นครับพอหลังจากทำงานมาก็ต้องเขียนสคริปต์แล้วก็ผลิตคลิปลง YouTube ให้แฟนๆได้ดูกันต่อเนื่องและคำถามก็คือเวลาเล่นเกมล่ะ มันหายไปไหน ถ้าเราว่าเราเปิดเกมให้คิดซะว่าเราทำงานอยู่นะคือ capture gameplay แล้วลงเป็นคลิปคือชั่วโมงทำงานอ่ะมันเยอะแล้วก็อยากจะเล่นเกมแบบเล่นจริงๆอ่ะไม่ต้องมา cast อะไรโน่นนี่นั่นไม่ต้องมาเล่นเกมแล้วหาข้อสรุปแล้วทำเป็นคอนเทนต์แล้วขายมันก็หาเวลายากซะเหลือเกินถ้าวัยผู้ใหญ่จะมาเล่นเกมเยอะๆเหมือนตอนเด็กๆก็ต้องหลังชั่วโมงทำงานบางคนเล่นเกมเต็มที่จนถึงตีหนึ่งตีสองมันก็สนุกนะแต่สุขภาพเราจะเสียครับผิดกับตอนเด็กๆที่ถ้าพ่อแม่ใจดีหน่อยก็ให้ลูกๆเล่นเกมหลังทำการบ้านเสร็จทุกวันซึ่งถ้าถามว่าถ้าเราไม่ทำงานแล้วเล่นเกมล่ะได้แต่ว่าเราจะได้เงินมาเลี้ยงชีพปะล่ะจริงไหม แฟนหรือเมียแอนตี้คนโสดโชคดีไป โชคดีที่ตอนนี้เรายังมีแฟน <laughs> ก็เลยเรื่องการซื้อเกมยังไม่มีใครห้ามครับอยากจะซื้อเกมอะไรก็ซื้อเลยครับไม่ต้องขออนุญาตแฟนอะไรให้ ลกใจคนโสด is win <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งเหน็บแนมคนมีแฟนซะแบบนั้นครับจริงๆเหตุผลที่แฟนหรือคุณนายเมียแสนสวยแอนตี้ไม่ให้ซื้อเกมเนี่ยมันมีเหตุผลที่น่าสนใจอยู่ครับคนโสดโปรดเข้าใจด้วยสาเหตุหลักๆก็คือแฟนหรือเมียแอนตี้ไม่ให้ซื้อเกมเนี่ยจริงๆมาจากสภาพการเงินของคู่รักในแต่ละคู่ครับแล้วก็จะเห็นผลชัดเจนเมื่อคู่รักคู่นั้นเขามีลูกแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ครับเรื่องการเงินของครอบครัวเมืองไทยฝ่ายหญิงจะเป็นผู้ดูแลซะมากกว่าเนื่องจากฝ่ายชายเชื่อใจฝ่ายหญิงแล้วก็เรื่องเก็บเงินของฝ่ายหญิงนี่โคตรเก่งชะมัดเลยแล้วก็ยิ่งเป็นครอบครัวไหนมีลูกครับภาระการเงินก็จะยิ่งเยอะกว่าเดิมแล้วถ้าให้ครอบครัวไหนหาเงินได้ทางเดียวก็ ต้องคิดแล้วคิดอีกแล้วก็ค่าครองชีพของเมืองไทยเดี๋ยวนี้มันก็สูงกว่าแต่ก่อนในขณะที่รายได้เนี่ยมันก็ยังไม่ขึ้นชัดเจนหรือไม่ขึ้นเลยก็มีครับแล้วเมื่อหารายได้ทางเดียวดันมีลูกอีกก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายมากกว่าเดิมสุดท้ายต้องใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นจำเป็นเฉพาะของที่ทำให้เราอยู่รอดได้ในแต่ละวันครับและน่าเสียดายที่เกมที่เราเล่นดันเป็นของไร้สาระในสายตาของมนุษย์แฟนสาวหรือมนุษย์เมียไปแล้วครับหรือว่าจะเรียกว่าคุณนายแสนสวยก็ว่ากันไปในขณะที่เครื่องสำอางนี่โอ้ยนางก็ซื้อเอาซื้อเอาฮะโอ้โหซื้อเป็นคอลเลกชันเลยหรือว่าจะเป็นชุดโอ้โหแฟนซีชุดแบบแฟชั่นนู่นนี่นั่นโอ้โห โอ้โห ก็ต้องเข้าใจครับ แล้วในเมืองไทยครับพฤติกรรมการเล่นเกมเนี่ยมันส่อไปในทางวัยเด็กไม่ใช่วัยใหญ่ ผู้ใหญ่ทำตัวเหมือนเด็กๆ แฟนก็คิดหนักแน่นอน บางคนเล่นเกมหนักมากจนลืมแฟนตัวเองจนแฟนต้องทำลายเครื่องเล่นเกมซะปุ้งและยิ่งเกมแนวติดเรทอย่าง Dead or Alive Extreme นี่ถ้าแฟนเห็นว่าเล่นเกมนี้กันเอาเองครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเผลอๆฝ่ายหญิงอยากเล่นเกมนั้นด้วย แนวเกมมันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเกมมันมากครับ มันท้าทาย การควบคุมเกมมันห่วย มันเข้าใจยาก ปุ่มก็จำกัด โดนศัตรูแล้วตายทันที เกมบางเกมก็ไม่มี continue ถ้าตายจนหมดครับ continue แล้วก็ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น ตัวเกมสมัยก่อนเป็นเกมสไตล์เกมตู้เท่านั้น ก็ไม่มีเนื้อเรื่องให้เสพอย่างมากก็มีแค่เนื้อเรื่องสไตล์หนังเกรด B และ Gamer ที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ผ่านเกมแบบนี้มาก่อนแล้วทั้งนั้นครับ เดี๋ยวนี้เกมสมัยนี้ภาพสวยกว่าแต่ก่อนมาก แต่ก่อนภาพจะเหลี่ยมๆเป็นพิกเซล แต่สมัยนี้มันใกล้เคียงกับความจริงมาก มันสวย มันใช่ มันอลังการ มันฝรั่งยี่ห้อเลย เอ้ยไม่ใช่ละ มันเหมือนแล้วน่าดึงดูดอยากจะเล่นได้ครับ แต่พอมาเล่นจริงๆ ผู้ใหญ่บางคนก็ยึดหยัดไง มันยึดติดกับเกมแบบเดิมๆ บางคนส่ายหัวกับระบบเกมที่เดี๋ยวนี้เวลาตายแล้วมัน continue แบบไม่จำกัด หรือบางที checkpoint ก็ถี่ซะเหลือเกิน ไม่มีป๊อกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อาการยึดติดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของวัยผู้ใหญ่ครับ เพราะว่าวัยผู้ใหญ่เนี่ยเริ่มที่จะยึดติดกับสิ่งบางสิ่งไม่อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็ยิ่งตอนนี้ครับเกมหลายๆเกมก็เริ่มหากินกับ Gamer ด้วยระบบกล่องหรรษาหรือพวก DLC ซึ่งเดี๋ยวนี้ครับถ้าไม่มี DLC เนื้อเรื่องก็จะไม่รู้ครบ 100% มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ตัวเกมเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ไปแล้วครับเพราะว่าทุนการผลิตที่สูงแต่ขายในราคาเพียง 1,890 บาทครับเลยต้องใช้ระบบนี้กันพรึบเลย อะไรหลายๆอย่างครับมันไม่เหมือนเดิมแล้วไงทำให้กลายเป็นอุปสรรคสำหรับ Gamer วัยผู้ใหญ่ไม่น้อยครับ คิดแล้วคิดอีกกว่าจะซื้อได้ แม้ว่าวัยผู้ใหญ่เป็นวัยที่สามารถหารายได้แล้ว แต่ด้วยจิตใจของผู้ใหญ่ที่สตินำหน้าสัญชาตญาณซะแล้วทำให้กว่าจะซื้อเกมได้ก็ต้องดูคนอื่นเขาพูดถึงกันก่อนครับ เอาง่ายๆเลยครับยุคนี้ถ้าซื้อเกมต้องดูรีวิวก่อน ถ้าใครมีเงินซื้อแน่นอนก็ pre-order โลดครับ หรือถ้าใครสายเงินไม่ได้เยอะก็ต้องรอดูรีวิว ถ้ารีวิวมันใช่บอกว่าโน่นนี่นั่นเกมดีมากเอาไปเลย10เต็ม10แต่พอซื้อมาแล้วลองเล่นกลับขายทิ้งซะงั้นแบบนี้ก็มีเยอะครับที่ขายทิ้งเพราะว่ามันไม่ใช่แนวตัวเองที่เล่นเป็นประจำครับอย่างเช่นเกม Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain ได้คะแนน 10 เต็ม 10 แต่พอซื้อมาเล่นเอากลับไม่ชอบเกมบ้าอะไรทำไมต้องนั่งแบบนั่งยองๆ หรือว่าเดินคลานไปอย่างกับลุงงู Snake อะไรนั่นน่ะในขณะที่เกม Call of Duty Black Ops 3 ได้คะแนนประมาณ 7 คะแนน แต่ว่ากลับเป็นเกมที่ <laughs> น่าเล่นนานที่สุดแล้วครับ เพราะว่าความชอบส่วนตัวดังนั้นฟังเสียงหัวใจว่าต้องการอะไรแล้วซื้อเกมนั้นมาเล่นจะดีที่สุดครับรีวิวเป็นแค่การประกอบการตัดสินใจว่าในเกมนั้นมีระบบอะไรอย่าเชื่อรีวิวทั้งหมดครับ ยกเว้นไอ้เกมนี้ ความสนุกที่สัมผัสมันไม่เหมือนวัยเด็ก แต่ก็ขาดไม่ได้ หัวข้อนี้ก็คือบทสรุปของคลิปนี้นะครับ ไม่ว่างานเยอะแฟนห้ามเดี๋ยวนี้ขาย DLC สติมาก่อนสัญชาตญาณสิ่งเหล่านี้มันทำให้การเล่นเกมเดี๋ยวนี้มันไม่สนุกเหมือนเมื่อวัยเด็กแล้ว เพราะว่าเกมกลายเป็นเรื่องรองลงไปครับ เราเล่นแค่คลายเครียดเท่านั้นไม่ได้อินลึกเหมือนวัยเด็กหน้าที่ก็เยอะ แต่สุดท้ายก็ขาดเกมไม่ได้อยู่ดี เกมเป็นเสมือนเพื่อนแท้ที่ไม่ต่างจากหนังสือ เวลาเราเหนื่อยเครียดอะเล่นเกมไป เวลาเราเศร้าแฟนทิ้งอะเล่นเกมไม่ต้องเปิดสายบัวข้างบนแล้วก็เปิดเพลงอกหักไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เวลาไม่มีใครจะปรึกษากับเราล่ะอะเล่นเกม ซึ่งสำหรับเรามันก็ดีกว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีประโยชน์เลย เคยมีความรู้สึกอินจนเข้าไปในโลกของเกมได้ปะนั่นแหละเกมครับ เกมมันขาดไม่ได้ มันได้ท่องโลกที่เราไม่เคยเจอ มันขาดไม่ได้ จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปอุปสรรคการเล่นเกมของผู้ใหญ่ ถ้าเกิดมีอะไรอัดอั้นใจว่าแบบโอ้โหวัยผู้ใหญ่เนี้ยมันเป็นอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างนู้นนี่นั่นก็ลองมาคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็รีบๆ Subscribe ละเพราะว่าเรามีคลิปดีๆแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว สวัสดีครับ